สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาขาตั้งกล้องเอาไปใช้งานเอาไปถ่ายภาพนะครับ ดูในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวขาตั้งกล้องที่ซื้อมาแล้ว หก เดือนแล้วนะครับ ยังไม่เคยรีวิว วันนี้จะมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ภายนอกเขาก็จะมีถุงซิปถุงผ้านะครับ เอาไว้เก็บอุปกรณ์ของเรานะครับ พอเราแกะมาจากถุงผ้านะครับ เราก็จะเห็นขาตั้งกล้องเป็น body แบบนี้เลย วัสดุของเขาเป็นอลูมิเนียมแข็งแรงนะครับ โดยข้อต่อของเขาอยู่ประมาณ สาม ข้อต่อด้วยกันนะครับ ลักษณะของเขาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เวลาเราจะยืดออกนะครับ เราก็แกะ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 นะครับ แล้วก็ยืดแล้วก็ล็อกนะครับ ซึ่งใช้งานได้ง่ายมากนะครับ ในความง่ายแบบนี้ก็แข็งแรงด้วยนะครับ ความสูงของขาตั้งกล้องนี้นะครับ ความสูงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนพอกางขาทั้ง สาม ขาออกแล้วนะครับ ถือว่าแข็งแรงทำมาดีมากเลยนะครับ จุดหมุนของเขาเป็นโลหะแล้วก็เป็นพลาสติกแข็งนะครับ ซึ่งฐานตรงนี้นะครับ สามารถรองรับกล้องที่มีน้ำหนักเป็นกิโลได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมมีกล้องโอลิมปัสน้ำหนักประมาณ ห้าร้อย กรัมเท่านั้นนะครับ
ต่อไปฉัน
เมื่อนำกล้องมานะครับ แล้วก็ติดตัวคลิปล็อกแล้วก็ฐานของกล้องนะครับ เราก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ
เฮ้ยตากล้องมันอะ
การติด ตั้งระหว่างขาตั้งกล้องกับกล้องนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ แค่เปิดแล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็ล็อกแค่นี้ก็ติดตั้งได้แล้วนะครับ
รีวิวไอ้นั่นดิดิที่น่ะคน
มาดูลักษณะรวมของเขานะครับสำหรับขาตั้งกล้องนี้มีฟังก์ชันมีลูกเล่นอะไรนะครับ ในฟังก์ชันตัวนี้นอกจากจะความสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนแล้วนะครับ เราสามารถเพิ่มระดับจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนได้นะครับ โดยวิธีการหมุนคอของขาตั้งกล้องขึ้นนะครับ ก็จะเห็นว่าคอของเขาก็จะสูงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนทีเดียว ใครที่กำลังมองหาขาตั้งกล้องที่มีความแข็งแรงมีความสูงนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ก็ไม่พลาดขาตั้งกล้องตัวนี้นะครับ สำหรับวิธีการเก็บของขาตั้งกล้องก็ง่ายแสนง่ายนะครับ เมื่อเราหมุนขึ้นเราก็ต้องหมุนลงนะครับ เมื่อเรายืดออกแล้วก็ยืดเข้านะครับ แล้วก็ล็อกให้เรียบร้อยนะครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับ ความแข็งแรงทนทานผมต้องบอกว่าผมใช้งานมาแล้ว หก เดือนยังไม่เคยรีวิววันนี้จะเอามารีวิวให้ทุกคนรับชมนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาขาตั้งกล้องที่แข็งแรงใช้ไปนานๆยาวๆเลย ผมแนะนำตัวนี้ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับคนที่อยากจะเอาขาตั้งกล้องนี้ไปติดกล้องโทรศัพท์นะครับ เอาไว้ถ่ายงานนะครับ หรือเอาไว้ถ่ายนั่งคุยนั่งเจรจานั่งวอล์กนะครับ ก็ไม่ควรพลาดเช่นกัน เพราะว่าตัวนี้พอเราหดเข้านะครับ ขาตั้งกล้องตัวนี้ก็สามารถเอาไว้ถ่ายงานแบบใกล้ๆได้เช่นกันนะครับ ใครที่จะเอาโทรศัพท์มาติดแทนกับกล้องก็สามารถซื้อแท่นต่างหากนะครับ ใครที่ต้องการติดโทรศัพท์เราก็ซื้อแท่นสำหรับยึดเกาะโทรศัพท์มาต่างหากนะครับ มาหมุนกับขาตั้งกล้องนี้ก็ใช้งานเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ